วันนี้ที่ยี่สิบสี่นะครับ เลี้ยวขวาเข้าซอยเส้นตรงมา โอ้โห น้ำหายหมดแล้ว ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดจอดอยู่โน่น <laughs> แสดงว่าอาจจะเข้าเมืองแล้วมั้ง อันนี้มาดูน้ำทางนี้ โอ้น้ำมาถึงแยกแรกนะครับ รถก็ เริ่มเข้ามากันแล้ว <coughs> อ่าตรงนี้แยกแรก โอ้น้ำลงเยอะ โอ้โห ชิวๆเลย วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่าจะมาถึงแยกที่สองแล้ว น้ำก็ยังถือว่าไม่เยอะ เดินได้เดินได้ อ่ะถึงแยกนี่ก็ เยอะขึ้นนิดนึง แต่ว่าเยอะแบบชิวๆ โอ้โหต่างจาก สองวันที่แล้วเยอะเลย นี่ มาถึง แยกสอง แยกสองก็สบาย อ่ะดู ก็ ยังไม่เท่าไหร่ อันนี้บ้านพักสาธารณสุขนะ สร้างยังไม่เสร็จเท่าไหร่เลย น้ำน่าจะประมาณสัก ยี่สิบเซน มอไซค์ไม่รู้จะกล้าลุยไหม อ้าวตอนนี้เริ่มหนาแล้ว อ่า ภาพค่อนข้างอันตราย อันนี้ขออนุญาตเก็บมือถือก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัยมาถึงมุมสะพานนี้ อ่า เลยดุมหน้า เลยเก็บมือถือก่อนแป๊บหนึ่ง มาถึงกลางสะพานนะครับ อ่าดูตัวหนังสือสะพาน ลงเยอะอยู่ นะครับถึงขั้นแรก ดูล้อ ยังไม่มิดล้อนะ ยังพอปั่นได้ เดี๋ยวสักครู่ มีใครไม่รู้อยู่หน้าโรงแรม มองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวค่อยเจอกัน มาถึงแถวนี้ ก็ได้จูงนะครับเพราะว่า โคลน โอ้โคลนเยอะ ด้านล่างโคลนเยอะ จักรยานไม่สามารถฝ่าไปได้ ตอนนี้ต้องจูงกับเจ ให้พ้นสะพานไปสักนิดหน่อยหน่อยเลย โอ้โห ดูโคลนโคลนโคลน ความสูงนะครับความสูงประมาณนี้แถวสะพาน จริงๆแล้วถ้าไม่มีโคลนเราก็ จะปั่นได้อยู่ นะ เปียกค้างเก่งนิดนึงจริงๆกีฬานะฮะ สักครู่ มาถึงประมาณ ป้ายนะครับป้ายสามแยกโคลนเริ่มน้อยลงแล้ว แต่ก็ยังมีโคลนอยู่นะครับ อันนี้ดูทางสะพาน อันนั้นทางจะไป อ่า ตอนนี้ประตูมาตากไว้ อ่าถอดประตูหลายห้อง อ๋อ อ่า ตากประตู โอ้เดี๋ยวขึ้นไปคุยกับลุงก่อนข้างบน